กินน้ำมันแล้วดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่า อย่าเพิ่งด่วนสรุปถ้ายังไม่รู้จักโอเมก้าสามหกเก้า เวลาที่เห็นน้ำมันบำรุงสุขภาพในรูปแบบต่างๆเนี่ย เคยสงสัยกันไหมคะว่าโอเมก้าสามหกเก้าเนี่ยเราต้องกินครบทุกตัวเลยหรือเปล่า หรือเรากินแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็พอหรือเปล่า ใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพและการดูแลตัวเองนะคะ กดติดตามเอาไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมาเสิร์ฟคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันทุกๆเจ็ดโมงเช้านะคะ ก่อนทำงานกดเข้ามาฟังได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยที่ต้องรู้จักนะคะโอเมก้าสามค่ะ โอเมก้าสามเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบ บำรุงสมองหัวใจและลดไขมันในเส้นเลือดค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ ซึ่งตัวนี้พบได้ในน้ำมันปลา น้ำมันเฟลกและน้ำมันคาโนล่าค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วคนไทยส่วนใหญ่ขาดโอเมก้าสามนะคะ ไว้เดี๋ยว อี พี ถัดไปจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม สองค่ะ โอเมก้าหก พบได้เยอะเลยค่ะในอาหารทั่วไป ในน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันพืชแบบต่างๆนะคะ ก็จะมีเยอะมาก แต่น้ำมันที่มีโอเมก้าหกสูงๆเนี่ยแหละค่ะ ถ้ากินมากเกินไปอาจจะทำให้ร่างกายอักเสบได้ ต่อไปโอเมก้าเก้านะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันที่เราไม่จำเป็นต้องได้จากอาหารก็ได้ เพราะร่างกายของเราเนี่ยสร้างเองได้ค่ะ พบได้เยอะในน้ำมันมะกอกหรือว่าอะโวคาโด เอาแบบง่ายๆเลยสรุปก็คือโอเมก้าสามเนี่ยเป็นตัวที่เราขาดได้แต่เราควรจะกินเพิ่มนะคะ โอเมก้าหกเนี่ยได้อยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ควรจะ balance ให้ดีให้เราไม่ได้รับเยอะเกินไป เพราะถ้าได้รับเยอะเกินอาจจะทำให้ร่างกายอักเสบได้ ส่วนโอเมก้าเก้าร่างกายสร้างเองได้นั่นเอง ถ้ากำลังคิดว่าจะเลือกเติมน้ำมันที่มีส่วนประกอบไหนดีที่สุด ควรจะเป็นโอเมก้าสามนั่นเองค่ะ โอเมก้าสามเยอะๆ โอเมก้าหกน้อยๆ โอเมก้าเก้าพอเหมาะพอดี แบบนี้ร่างกายจะ happy ที่สุดค่ะ